สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเข้าสู่ระบบ Google Classroom นะครับ ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องมีตัวนี้ครับ บัญชีของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นบัญชีที่เป็นอีเมลของโรงเรียนนะ ก็คือ @rsb.ac.th นะครับ ตอนนี้คุณครูก็ออกและก็ได้บอกนักเรียนไปบางส่วนแล้วนะครูจะยกตัวอย่างตัวนี้เป็นอีเมล stdemo นะฮะเป็นนักเรียนตัวอย่างนะครับ พอนักเรียนมีอีเมลตัวนี้แล้วให้นักเรียนเข้ามาที่ Google นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันในเดสก์ท็อปก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาที่ Google แล้วให้นักเรียน sign in นะครับ หรือลงชื่อเขาใช้นะ จากนั้นให้ใส่อีเมลของนักเรียนเข้าไปเลยนะพอใส่เข้าไปแล้วให้นักเรียนกด next นะครับแล้วใส่รหัสผ่านของตัวเองพอเข้าครั้งแรกเลยนะครับ มันจะมีคำอธิบายต่างๆ ให้พวกเรากด accept นะครับ ทีนี้พอนักเรียนเข้ามาแล้ว ตรงนี้จะขึ้นชื่อ account ของตัวเอง จากนั้นถ้าเราอยากจะเข้าไปที่ Google Classroom นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มแอปGoogle App ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนว่าอีเมลนี้นักเรียนสามารถใช้อีเมลGoogle Drive Google Doc ต่างๆ ได้นะ โดยเฉพาะ Google Drive เนี่ยนักเรียนสามารถใช้โดยไม่มีจำกัดเลยนะครับพอนักเรียนจะเข้า Classroom ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่ม Google App นะครับ แล้วมาที่ Classroom นะครับ พอมาที่ Classroom แล้วตรงนี้จะเป็นแดชบอร์ดของนักเรียนนะ ถ้านักเรียนมี Google Classroom แล้วเนี่ยครั้งแรกนะครับ มันจะถามนักเรียนว่าจะเข้า Google Classroom ด้วยบัญชีนี้ใช่ไหมนะก็คือบัญชีของเรานี้นะครับในกรณีที่เครื่องเรามีหลายบัญชีนะ แล้วกด continue เลยฮะ แล้วที่สำคัญเลยมันจะถามว่าเราคือใครนะฮะ ให้เราคลิกที่ student นะครับ โอเค ตรง dashboard ตรงนี้นะครับ จะโชว์วิชาเรียนทั้งหมดที่เราเข้าร่วมนะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าร่วมมันจะไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้วิธีการเข้าสู่ชั้นเรียนของคุณครู แต่ละคนง่ายมากเลยนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องมีอะไรก็คือตัวนี้ครับ รหัสเข้าชั้นเรียนของครูแต่ละวิชา ครูแต่ละวิชาจะเป็นคนบอกเราเองนะครับนะยกตัวอย่างเช่นวิชานี้นะ พอนักเรียนได้รหัสเข้าเรียนตรงนี้มาแล้วนะครับ ให้นักเรียนจดไว้นะครับ แล้วมาที่เครื่องหมายบวกตัวนี้ก็คือ join class นะ กดที่ Join Class นะครับ แล้วมันจะให้เราใส่โค้ดหรือ ID แต่ละวิชาของเรานะครับ นักเรียนใส่ลงไปเลยนะแล้วรอสักครู่นะครับ ข้างบนจะขึ้นจอยนะครับ ให้นักเรียนกดจอยเลยนะครับ อ่ะโอเค เสร็จแล้วแค่นี้ครับ นักเรียนก็จะไปอยู่ในรายวิชาของคุณครูเขาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นเวอร์ชันในสมาร์ทโฟนนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับในสมาร์ทโฟนเราก็ต้องดาวน์โหลด Google Classroom มาก่อนจาก App Store หรือ Play Store นะครับ ดาวน์โหลดฟรีนะครับ พอดาวน์โหลดมาแล้วเปิดขึ้นมา มันจะให้เราลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ บัญชี Google ของเรา ให้เราเพิ่มบัญชีใหม่นะครับ ที่เป็น srsb.ac.th เข้าไปนะครับ จากนั้นใส่รหัสผ่านของเราเลย และกดถัดไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว เราจะเข้ามาใน Google Classroom นะระบบจะให้ยืนยันนะครับ สังเกตว่าจะมีรายวิชาอยู่ 1 วิชานะครับ ที่เราเข้าไปบนหน้าเดสก์ท็อปเมื่อสักครู่นี้นะมันก็จะมีบัญชีของเรา ทีนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่ม อยากจะจอยกับอาจารย์อีกนะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็กดปุ่มเครื่องหมายบวกด้านล่างนี่ครับ และมันก็จะถามว่าขณะนี้เราอยู่ในบัญชีนี้นะครับ ให้เช็คก่อนนะครับว่าเป็นบัญชีของโรงเรียนหรือไม่นะพอเช็คแล้วถ้าไม่ใช่เราก็กดเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าใช่เราก็ใส่รหัสชั้นเรียนเลยนะใส่รหัสชั้นเรียนเข้าไปเลยกูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งวิชาแล้วกันนะครับ เพื่อพวกเราจะได้เห็นภาพนะ ใส่รหัสชั้นเรียนเข้าไป แต่ละวิชาจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นวิชาตัวอย่างเฉยๆนะ พอเสร็จแล้วกลับกดเข้าร่วมด้านบนครับปึ๊บทีนี้ระบบก็จะเข้าไปในชั้นเรียนของครูนั้นๆรอสักครู่นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เจอแล้วฮะรายวิชาการสร้างหุ่นยนต์เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่า เรามีวิชาอะไรบ้างนะโดยที่กดที่เครื่องหมาย3ขีดด้านซ้ายบนนะแล้วก็จะบอกว่ามีวิชาอะไรอยู่นะครับ มีอะไรสงสัยโพสต์ถามในใต้คลิปก็ได้นะครับ บ๊ายบายครับ